สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัฒการหลับนอก เป็นตัวแทนกลุ่ม ห้าสี่สี่ จะมาท่องบทอาขยานเรื่อง มหาเวสสันดรชาดกวรรคสามค่ะ มหาเวสสันดรชาดกกันมัทรีเจ้าพระยาคลังหน จึงตรัสว่า โอ้โอ เวลาป่านชะนี้เอ่ย จะมิดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งแล้วหรือกระไรไม่รู้เลย พระพายลำเพยพัดมาลีเลื่อยอยู่เฉยชิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิวสุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคอยลงรากไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไป ยามนี้ ฝูงลิงข้างปางชะนีที่นอนหลับ ก็กิ้งกับเปลือกตัวอยู่ยัวเยีย ทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกดวงรัง แต่แม่เที่ยวเซ ซังสอดแสวงทุกแห่งห้องหิมเวศ ทั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายใยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกที่ไลร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญา สุดหาสุดค้นเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบเนาะพบประสบพระลูกน้อยแต่สนิทไม่มีเลย จึงตรัสว่า เจ้าดวงมนทาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล ถอดความได้ว่าพระนางมัทรีเมื่อเข้าป่าหาผลไม้ตามปกติ พระนางทรงกังวลถึงสองกุมาร ในเวลาเย็นก็รีบเสด็จกลับ ระหว่างทางพบเทพยดาจำแลงกายเป็นราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลือง นอนขวางทางพระนางไว้จนย่ำค่ำจึงหลีกทางให้พระนางรีบกลับพระถึงพระอาสม เมื่อไม่เห็นพระชาลีและพระกันหา พระนางจึงทูลถามพระเวสสันดร แต่ไม่แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ จึงออกติดตามหาสองกุมารในป่าตั้งแต่หัวค่ำจนถึงรุ่งเช้าก็ไม่พบ สายลมยามเช้าพัดมาอ่อนๆ นางจึงรำพึงรำพันว่า โอ้ เวลาป่านนี้ก็ยังก็ใกล้จะรุ่งเช้าแล้ว แม่ทั้งหิวทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจ พระจันทร์และดวงดาวท้องบนท้องฟ้าก็กำลังลับทิวไม้ สัตว์ป่ากำลังนอนหลับ มีเพียงแม่ที่ยังตามตามลูกทั้งสอง ทั่วทุกหนทุกแห่งในป่านี้ จนถึงที่สุดแล้ว ทั้งมองหาตาด้วยตาและฟังเสียง ด้วยการเรียกร้องเรียก ด้วยการเดินและวิ่งหา จนหมดปัญญาของแม่แล้ว แต่ไม่พบลูกทั้งสอง หรือว่าลูกเสียชีวิตแล้วไปเกิดใหม่ เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้ว จากนั้นพระนางมัทรีกลับมาอาสมด้วยความเหนื่อยอ่อน และเสียพระทัยยิ่งนักจึงสลบไป เมื่อ เมื่อฟื้นขึ้น พระเวสสันดรจึงออกจึงบอกความจริง พระนางก็อนุโมทนาด้วย